พวกแม่งยังไม่มากันเลย นัดไม่เป็นนัด
ยังไม่ถึงเวลานัดเลย จะรีบไปไหนเนี่ย วันนี้เราไปเที่ยวกันนะ ทิ้งมันไปสักวันเถอะ เดี๋ยวเพื่อนๆอ่ะ ก็ทยอยมากันเล่า
เข้าใจครับ
ร้อนไหมเนี่ย
ทิว เอก พวกกูมาละ
สวัสดีครับ
แหม หน้าตาสดใสชนะให้มาส่ง
มาแล้ว มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พวกมึงหกคนน่ะ มาสาย มึงเตรียมตัวเป็นเบ๊ตลอดทริปได้เลย
พี่พุทธตื่นสายแล้วนะวันนี้ บอกให้ตื่นเร็วๆ ถ้าผมไม่ปลุกเนี่ย จะได้มาไหม
ไอ้ทีมมึงดูแฟนมึงดิ เดี๋ยวนี้ชักเอาใหญ่เลยนะ ขี้บ่นมากเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ แทบจะไม่ได้นอนอ่ะ
ก็สมควรอ่ะ ก็มึงไม่มีระเบียบนี่หว่า
ปี
แต่กูว่าทริปเนี้ยไม่ใช่กูแน่นอนที่เป็นเบ๊อะ มึงลืมไปปะ
ยังเหลือไอ้ซันกับไอ้เหนือเว้ย
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับลงหน่อยครับหน่อยครับหน่อยครับ
มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย อะไรของมึงวะ
เฮ้ย กูว่าเราได้เบทริปนี้แล้ววะ
เออ เออใช้มันบ้างดิ โดนมาตลอดไปดีกว่าของเราใช้คนอื่นบ้าง
ไป
ไป ฝากด้วยนะครับ
ดีๆนะมึงระวังนะของข้างในอ่ะ
ด้วยนะครับ
ดีๆนะพี่ซัน
ขอบคุณครับพี่ซันครับนี่ครับ
ฝากด้วยนะพี่
ได้ไปครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับน้องเหนือ
กูอีกแล้วเหรอ
ก็คนมันเหงา อยากรู้ต้องทำเช่นไร